สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้พบกับผมและน้องหมี
ครับ
นะครับ เนื่องจากทีมงานก็มีภารกิจบางส่วนก็ติดโควิดด้วย
อ่าใช่ใช่
นะครับ ซึ่งข่าวแรกวันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ฮะ
นะครับ ล่าสุดคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติการเติมเงินพิเศษให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
อืม
ได้เงินพิเศษในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็คือกันยาเนี่ยได้เพิ่ม 200 บาท
ครับ
ตุลาได้เพิ่มอีก 200 บาทนะครับสำหรับใช้ซื้อของกับร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และร้านค้าคนละครึ่ง ก็เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อของได้ด้วยนะครับก็ได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
อืม เออ
เดือนละ 200 บาทนะครับ
ครับ
ก็รวมกับวงเงินซื้อของประจำเดือนอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยเงินซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้เดือนละ 200 และ 300 บาท
อืมอันนี้
อันนี้ได้เพิ่มอีก
ได้เพิ่ม
200 ก็รวมเป็น 400 และ 500 บาท
อืม
สำหรับซื้อของในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมนี้นะครับ
อืมอืม
นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีก็มีการเติมเงินพิเศษให้กับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง
ครับ
กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะเมื่อปี 64 ที่ตอนนั้นมีเงินโอนเข้าบัตรประชาชน
อืม ฮะ
นะล่าสุดเนี่ยก็มีการเติมเงินพิเศษเข้าบัตรประชาชนให้กับกลุ่มเปราะบางอีกนะครับ ในเดือนกันยายนนี้ได้ 200 บาท และตุลาคมนี้ก็ได้อีก 200 บาท รวมเป็น 400 บาทนะครับ สามารถนำบัตรประชาชนไปซื้อของกับร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และร้านค้าคนละครึ่ง
ครับ
ก็เอาบัตรประชาชนไปซื้อของได้เช่นเดียวกันสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ นี่เป็น 2 กลุ่มหลักๆที่ได้รับการเติมเงินพิเศษจากทางคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะครับ
อืม
ในเดือนกันยายนและตุลาคม 2565 นี้นะครับ
อืม
ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
ส่วนการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะเดี๋ยวตอนนี้รอครม.นิดนึงนะ
ครับ ครับ
ตามข่าวเนี่ยคาดว่าจะลงทะเบียนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เดี๋ยวรอเขาพิจารณาและเคาะวันที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ต้องรอการประชุมคณะรัฐมนตรีกำหนดออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟส
ครับผม
5 เรื่องของความชัดเจนต่างๆนะครับ แล้วก็มีการนะครับเปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย เห็นชอบนะครับอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ในวงเงิน 21,000 กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็กำหนดเกณฑ์การให้เงินช่วยเหลือโดยจะมีการจ่ายเงินให้ไม่เกินคนละ800 บาทนะครับ ตลอดโครงการ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับที่เคยใช้มาก็คือวันละไม่เกิน 150 บาทต่อวันเนี่ย
ครับ
แล้วก็จะมีประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้ กว่า 26 ล้านคนนะครับ
ครับ
รอบโครงการเฟส 5 เที่ยวนี้เนี่ยนะครับก็จะกำหนดตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับถึงตุลาคมนะครับกันยาตุลา2
ครับ
เดือนนะครับ2 เดือน 800 บาทเนี่ยก็วันละ150 อยากจะใช้เท่าไหร่ก็ตามสะดวก
ครับ
อันนี้อาจจะคนละกลุ่มกับเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ามีสมาร์ทโฟนเข้าถึงแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเดิมที่เคยใช้คนละครึ่งเฟส
ครับ
4 ก็จะสามารถยืนยันสิทธิ์นะครับได้ในวันที่ 19 สิงหาคมโดยประมาณ
เข้าไปในแอปเป๋าตัง คือไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เข้าแอปเป๋าตังแล้วไปกดรับสิทธิ์
ใช่ ประมาณวันที่ 19 สิงหาก็สามารถกดยืนยันสิทธิ์ได้นะครับประมาณนั้นส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้เฟส
ก็ใช้ได้ต่อได้เลย ครับ
4 เฟส 3 เฟส 2 มาก่อนเลยเนี่ยแล้วอยากจะลงทะเบียนใหม่
ครับ
ก็อาจจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันเดียวกันนะครับอันนี้ต้องรอวันที่ยืนยัน
ครับ 19 สิงหาเป็นต้นไป
ใช่นะครับส่วนผู้ประกอบการเหมือนกันที่เคยลงทะเบียนอยู่แล้วมีถุงเงินอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็ใช้ต่อได้
ก็คือไปกดเหมือนไปกดอัปเดตมันนะ
ส่วน ใช่ ไปยืนยันว่าจะเข้าร่วมเฟส 5 นี้หรือเปล่า
ครับ
นะส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยก็ลงทะเบียนได้ใหม่ในรอบหน้า
ครับ ครับก็
นะครับ
คนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งรายเดิมอยู่แล้วนะท่านก็เข้าไปกดรับสิทธิ์เฟส 5ในแอปเป๋าตังนะเข้าไปตั้งแต่วันที่19
ครับ อืม ใช่
สิงหาเป็นต้นไป
ครับ
ส่วนคนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์เนี่ยก็สามารถลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์เฟส 5 ได้นะครับโดยลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์คนละครึ่ง
ได้ครับ อ้าว
.com
เว็บไซต์ลืมบอกคนละครึ่ง .com นะคนลงทะเบียนนะครับส่วนยืนยันสิทธิ์เนี่ยเข้าไปที่แอปเป๋าตังก็ได้
ครับนี่อันนี้ก็
อ่า
เปิดโอกาสเต็มที่สำหรับผู้ที่เคยใช้สิทธิ์อยู่แล้วและคนที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์นะครับก็จะได้คนละครึ่งเฟส
ใช่ อืม
5 กันนะครับก็ได้คนละ800
ครับ
บาท
คนละ800ครับ ก็ถือว่าเป็นการ
น้องหมีนี่ใช้ไหมคนละครึ่ง
ใช้ตลอดแล้วครับขอให้มีอนุมัติมาเถอะครับ
ได้หมดนะ
ได้หมด
จะ800 500นี่ยินดีหมด
<laughs> เอาหมดแล้วครับ
อันนี้เตรียมพร้อมนะครับ
<laughs>
ทีนี้ไปดูในเรื่องของประกันสังคม
ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีมีมติในการลดการเก็บเงินสมทบรายเดือน
อืม
ของผู้ที่ทำประกันสังคมม.40 ซึ่งก็มีหลายล้านคนทั่วประเทศ
ครับ ใช่
เขาลดการเก็บเงินให้เดือนละ
อือหือ
40% คือลดมาตั้งแต่เดือนสิงหาปี
ครับครับ
64 แต่ว่าด้วยขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ย
อืม
ทำให้ แนวทางปฏิบัติก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลดในทางบัญชีจริง
อ่า
ล่าสุดเนี่ยมีการ ดำเนินการตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทางภาครัฐก็เลยจะมีการจ่ายเงินคืนส
อื่
วนที่ยังไม่ได้ลดให้ท่านน่ะ
ม สำหรับคนที่จ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วจ่ายเกิน
เต็มจำนวนนี่แหละและยังไม่ได้หักส่วนลดเนี่ยท่านจะได้รับส่วนลด
ไปจ่ายเต็มจำนวน ใช่
ย้อนหลังคืนทั้งหมดเลย
อืม ครับ
นะครับก็ทั้ง3ทางเลือกของประกันสังคมม.40 ซึ่ง ท่านก็จะต้องไปผูกพร้อมเพย์
อืม
บัญชีธนาคารของท่าน ด้วยหมายเลขบัตรประชาชน13หลักของท่าน
ครับ
จากนั้นเนี่ยทางประกันสังคมก็จะโอนเงินที่เป็นส่วนที่จะคืนให้ท่านเนี่ยก็หลัก 100 บาท
อืม ครับ
ในแต่ละคนเนี่ยโอนเข้ามาในบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนของท่าน
ครับ
โดยจะโอนให้ งวดแรกนะครับในวันที่8ถึง11สิงหาคมนี้แต่ว่าท่านต้องผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยก่อนวันที่1สิงหาคมจากนั้นก็จะได้รับเงินงวดแรก
ครับ
นะครับก็คือชุดแรกได้ครบเลยนะครับกี่เดือนก็แล้วแต่
อืม
แต่ถ้าเกิด1สิงหาคมท่านยังผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน
อืม
นะท่านก็ยังผูกได้นะและเดี๋ยวไปรับเงินในงวดที่2นะครับซึ่งก็จะโอนเก็บตกให้ในวันที่14ถึง16กันยายนนี้
อืม อืมอืมอืม
ก็แล้วแต่ถ้าผูกทันวันที่1สิงหาก็ได้รับเงินรอบแรก8 ถึง11สิงหาถ้าผูกไม่ทันนะครับก็ได้รับเงินรอบ2
ครับ
14ถึง16กันยายนนะครับการผูกพร้อมเพย์ บัญชีธนาคารเนี่ยก็สามารถทำได้ในแอปธนาคาร
ครับ ใช่
ในมือถือของเรา
อา
ไปที่ตู้ ATM ก็ทำได้หรือว่าจะไปที่สาขาธนาคารก็ได้
ได้ ก็ได้นะครับอันนี้
ส่วนบางคนบอกว่าไม่มีบัญชีธนาคาร
อา ครับ
ไม่อยากเปิดบัญชี
ครับ
ก็สามารถไปติดต่อขอรับเงินสดได้นะเงินส่วนเกินนะ
อืม ครับ
ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมที่ไหนก็ได้
อืม
นะครับก็แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมีแบบฟอร์มให้กรอก
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะนัดว่าเดี๋ยวจะมาให้รับเงินสดเมื่อไหร่
เออๆ
อันนี้สำหรับม.40 ที่จะได้รับเงินคืนนะครับ
อา อา
ท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม
ครับ
ก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้นะครับ1506 นะครับก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ
ครับ อืม ครับทีนี้เรามาติดตามสถานการณ์ในเรื่องของฝีดาษวานรนะครับ
โอ้โหตอนนี้ก็ กำลังวิตกกันพอสมควรนะ
ใช่เพราะว่าอย่างโควิด -19 เนี่ยนะครับคนที่เป็นคนที่ติดเชื้อเนี่ยบางคนก็ไม่มีอาการบางคนอาการน้อยแต่ฝีดาษวานรเนี่ยใครก็ตามที่ติดนะครับโอ้โหเป็นตุ่มเป็นพุพอง
ครับ มันค่อนข้างชัดเจน
มันเห็นชัดอ่ะ
ครับ
นี่นะครับทีนี้ก็มีความกังวลว่าจะมีการระบาดใหญ่หรือเปล่าไปฟังคุณหมอดีกว่าครับคุณหมอประสิทธิ์นะครับท่านก็บอกนะครับว่าโรคฝีดาษวานรเนี่ย แม้ว่าจะไม่เข้าเกณฑ์โรคที่แพร่ระบาดนะครับเพราะว่าเชื้อนี่มันไม่กลายพันธุ์
ครับ
แต่ว่าการติดเนี่ยจะเกิดจากการสัมผัสกันแบบใกล้ชิดมากๆคุณหมอเชื่อนะครับว่าการแพร่ระบาดใหญ่เนี่ยจะไม่เกิดแต่อย่างไรก็ตามต้องไม่ประมาทนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านบอกว่าโรคฝีดาษวานรที่องค์การอนามัยโลกประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินเนี่ยด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ บอกว่ายังไม่เข้าเกณฑ์ที่จะเป็น โรคที่แพร่ระบาดนะครับเพราะว่าโรคฝีดาษวานรมีลักษณะที่ต่างจากโควิด -19 ก็คือว่าไวรัสฝีดาษวานรเนี่ยไม่กลายพันธุ์นะครับถ้ามีการแพร่ระบาดไปก็จะเกิดจากการที่คนมีอาการ
อืม
แล้วก็ติดผ่านการสัมผัสใกล้ชิด
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารคัดหลั่งที่บอกเนี่ยนะครับที่มันจะเกิดจากผื่นที่เป็นตุ่มน้ำเนี่ยนะฮะก็คืออย่างสมมติผมเป็นที่แขนเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็มีตุ่มน้ำแล้วปรากฏว่าพี่ต้นมาจับตุ่มน้ำผมเนี่ย
อ่า
อันนี้ติด
อ่า
แต่โควิดไม่ใช่อย่างนั้นโควิดนี่แทบจะเรียกได้ว่าเดินสวนกันก็จะติดอยู่แล้ว
คือถ้าไม่ใส่แมสและนั่งห่างกันคุยกันแบบนี้ก็มีสิทธิ์ติดได้ถ้าเป็นโควิดนะ
ใช่ โควิด
แต่ถ้าเกิดเป็นฝีดาษวานรเนี่ย
ฝีดาษวานร
มันต้องสัมผัสกัน
ต้องสัมผัสแบบใกล้ชิดมากนี่นะครับทีนี้อย่างที่บอกครับไม่สามารถแพร่กระจายแพร่ระบาดผ่านอากาศได้นะครับฝีดาษวานรเนี่ย
ครับ อืม ครับ
และที่สำคัญมันไม่ใช่โรคอุบัติใหม่มันเป็นโรคที่เรามีความรู้แล้วก็มียาที่รักษาอยู่แล้ว
ครับ
แต่กระซิบนิดหนึ่งว่ายาเนี่ยแพงเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ด้วยปัจจัยต่างๆคุณหมอเชื่อว่าจะไม่มีการติดเชื้อจนกลายเป็นการแพร่ระบาดใหญ่นะครับแต่อย่างไรก็ตามทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งโรงพยาบาลทั้งเราภาคประชาชนด้วยเนี่ย
อืม
ก็ต้องช่วยกันนะครับถ้าหากพบว่ามีใครก็ตามเข้าลักษณะว่าเหมือนจะติดฝีดาษวานรหรือเปล่าเนี่ยต้องรีบแจ้งแล้วก็รีบเข้าสู่กระบวนการรักษานะครับเพื่อยับยั้งไม่ให้การแพร่ระบาดเนี่ยกระจายไปที่อื่นนะ
ครับคือจริงๆถ้าไปดูความรุนแรงของโรคเนี่ยก็
ครับ
อาจจะไม่ได้รุนแรงอันตรายถึงชีวิตแต่โดยลักษณะมันก็อาจจะดูน่ากลัว
มันเป็นโรคที่มองได้เห็นนะอย่างที่บอกเพราะว่าอย่าง ตุ่มผิวผื่นน้ำอะไรเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่า
ครับ
พอหายแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามันหายไปเลยเป็นแผลเป็นบ้างอะไรบ้าง
อืม ใช่ อา
ฮะอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีเคสที่ภูเก็ตใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่มีคนติดเชื้อแล้วปรากฏว่าไม่ยอมเข้ารับการรักษาแล้วหลบหนีไป
ครับ
ตอนนี้ยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย19 คน
อืม
ที่ยังกักตัวรอ 21 วันแล้วจะตรวจอีกครั้งซ้ำเนี่ย
ครับ
ว่าจะติดเชื้อหรือเปล่านี่ยังลุ้นกันอยู่
ใช่ ครับก็ต้องคือเราไม่ประมาทแต่เราก็ไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปก็มีความรู้ในการป้องกันเพราะว่าคุณหมอบอกว่าจริงๆการป้องกันตัวเองวิธีการปฏิบัติตนแบบโควิดเนี่ย
นะ ใช่ ครับ อืม
ก็ช่วยป้องกันฝีดาษวานรด้วยเพราะว่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสอะไรร่วมกัน
ช่วยได้ ได้ ครับ
แล้วก็หมั่นล้างมือเว้นระยะห่างเนี่ยมันช่วยป้องกันทั้งโควิดแล้วก็ฝีดาษลิงได้ด้วย
อืม ใช่
นะครับแต่ยังไงก็ไม่ประมาทเนาะ
ไม่ประมาท
ก็ร่วมด้วยช่วยกันเต็มที่
ครับ
นะครับไปดูในเรื่องของรถไฟฟ้าตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ที่
อืม
ประเทศไทย
ครับ
กำลังได้รับความนิยมเนื่องจากน้ำมันแพงเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเราต้องซื้อจากต่างประเทศ
อืม ใช่
พอเขาขายแพงเนี่ยเราก็ภาวะจำยอมแต่ว่า
เออ
รถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นทางเลือก
ครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยและชาวโลกทั้งในวันนี้และในอนาคตนะครับซึ่งล่าสุดทางคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติการลดภาษีสำหรับรถ
ครับ
EV หรือว่ารถพลังงานไฟฟ้าเป็นระยะเวลา1ปีนับแต่วันที่จดทะเบียนนะครับเพื่อ
อืม
จูงใจให้พี่น้องประชาชนนั้นหันมาใช้รถพลังงานไฟฟ้ากันมากขึ้น
อืม
นะครับก็คือจะได้ราคาถูกลง
ครับ
แล้วก็ประหยัดไฟฟ้าประหยัด
ประหยัดพลังงานอืม
พลังงานในการเติมด้วยนะฮะ
ใช่
โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการร่างนะครับพระราชกฤษฎีกาลดภาษีประจำปีสำหรับรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะครับโดยเป็นการลดภาษีประจำปีสำหรับรถที่จดทะเบียนระหว่างวันที่1ตุลา65ถึง30กันยายน68นะครับลดลงถึง
ครับ อื้อฮือ
80% นะครับของอัตราที่กำหนดนะครับเพื่อจูงใจให้ประชาชนเนี่ยหันมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปริมาณ
ครับ
PM 2.5 ในอากาศตลอดจนช่วยกระตุ้นระบบการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในภาพรวมของประเทศด้วย
อืม
และที่สำคัญคือถ้าไปเติมไฟฟ้านะครับก็จะถูกกว่าเติมน้ำมันเยอะเลย
ใช่ใช่ครับนี่ก็คือทางแก้ไขปัญหาราคาพลังงานแพงนะครับเพราะ
คือตอนนี้
อา
รถไฟฟ้าที่ในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ
ครับ
120,000 คัน
ครับ
ที่จะได้รับในส่วนนี้นะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจากเนี้ยผมเชื่อว่าถ้ามันลดภาษีเนี่ยก็จะทำให้ราคารถมันถูกลง
ใช่
คนก็จะสนใจ
อืม
ไปซื้อมาใช้มากขึ้น
ก็คงจะมากขึ้นในอนาคตนะครับเพราะว่าจะได้เขาเรียกว่าหารๆกันไปพลังงานเนี่ยจะได้ไม่ไปพึ่งพาน้ำมัน
ใช่
มากขนาดนั้นนะครับ
คือจริงๆถ้ามันมีสถานีเติมที่มันสะดวก
อืมๆๆ
หรือว่ามันเชื่อมโยงเติมไฟที่บ้านได้ด้วย
อา
และราคามันไม่แพงจนเกินไปเนี่ยผมว่านะสมมุติราคาสัก
ครับ
เริ่มต้นสักหลักแสนอย่างเงี้ย
อืม
5-6 แสนอย่างเงี้
ครับ
ยคนธรรมดาทั่วไปยังพอไปซื้อไปผ่อนกันได้เนี่ยมันก็จะจูงใจมากขึ้น
อืมๆ
ผมยังสนใจเลย
อืม เออ
แต่ว่าไม่รู้ว่า คันหนึ่งเท่าไหร่นะเริ่มต้นนะ
อืม
แต่อาจจะแบบหลายๆแสนนะแต่เราก็คิดว่าระยะยาวมันคุ้ม
ใช่ๆๆๆเดี๋ยว
ใช่ไหมมันคุ้มเลยสำหรับรถไฟฟ้านะครับ
ต้องติดตามกันในอนาคตด้วยนะครับทีนี้เราสลับไปดูเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับพี่ต้น
ครับ
เขามีการไปสำรวจนะครับโดยบริษัท Agoda ซึ่งก็เป็นผู้ที่ให้บริการในเรื่องของการจองห้องพักเนี่ย
ครับ
ว่านักเดินทางทั่วโลกเนี่ยจุดหมายปลายทางที่คุณอยากจะไปมากที่สุดที่ไหนนี่ฮะขึ้นจอมาแล้วอินโฟของเรากรุงเทพเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งนะครับที่นักเดินทางทั่วโลก
สุดยอด ครับ
อยากจะมานะครับคือจากการจับจองห้องพักของ Agoda เนี่ยนะครับก็มีข้อมูลกันออกมาว่าจุดหมายปลายทางยอดนิยมระดับโลกเนี่ยนะครับในปีนี้6 เดือนที่ผ่านมาแค่นั้นเองนะครับกรุงเทพเนี่ยกลับมาครองแชมป์อันดับหนึ่งโดยจุดหมายปลายทางยอดนิยมระดับโลกนะครับปี
ครับ
2022 5 อันดับแรกเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งอย่างที่บอกครับกรุงเทพประเทศไทยของเรา
ครับ
แล้วก็อีก4 อันดับที่เหลือเนี่ยก็คืออันดับ 2 เกาะเชจูนะครับก็เป็น
เกาหลี
จังหวัดเชจูอยู่ที่เกาหลีใต้ใช่ใช่คล้ายๆกับภูเก็ตบ้านเราอย่างเงี้ย
ครับ สวยนะสวยนะ
สวยนี่เกาะเชจูนะครับอันดับ
ครับ
2 อันดับที่ 3 ก็คือที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ
มาเลเซีย
มาเลเซียนี่
ครับ
ส่วนอันดับที่ 4 เป็นของโตเกียวครับโตเกียวนี่ก็เป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
นี่โตเกียวนะครับแล้วก็อันดับที่ 5 เกาหลีใต้ได้อีกนะครับเป็นกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้นะครับเป็นอันดับที่
ครับ
5 ซึ่งทางด้านของ CEO ของ Agoda เนี่ยนะครับก็บอกว่า Agoda มองว่าการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยกำลังค่อยๆจะกลับมาเป็นปกติในปีนี้เนื่องจากข้อจำกัดด้านการเดินทางนั้นลดลงเป็นอย่างมากแสดงให้เห็นว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้คนตั้งตานะครับรอไปเที่ยวอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าประเทศอื่นๆในทวีปเอเชียด้วยรวมถึงวางแผนที่จะใช้เวลาช่วงวันหยุดยาวอย่างเต็มที่นะครับก็คือแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้มันมีการแพร่ระบาดโควิดยาวนานคนไปไหนไม่ได้
อัดอั้น
ไม่ต้องต่างประเทศในประเทศยังไม่ค่อยจะเดินทางกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอมาตรการต่างๆเริ่มคลี่คลายกันไม่ใช่แค่ประเทศเราทั้งโลกเนี่ย
ใช่ครับ
คนก็เริ่มกลับมาเดินทางกัน
ครับคือตอนนี้ข้อมูลนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็คือกว่า 500,000 คนนะแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวในระยะเวลาอันใกล้เนี้ยก็น่าจะเดือนหนึ่งเนี่ยน่าจะได้เป็นล้านคนละเพราะว่าทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็ชัดเจนเลยนะเพราะว่า Agoda เนี่ยคือเขาเป็นบริษัท
ครับ ครับ ชัดเจน เอกชน
ระดับโลก
เขา ให้บริการเรียกว่าทั่วโลกอะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อมูลที่
ครับอันนี้ถือว่า โอ้โหเป็นข่าวดีนะ
เรา ใช่ใช่ใช่
เขาอยากมาเที่ยวบ้านเราที่กรุงเทพนะครับไปดูในเรื่องของโควิด
ครับ ครับ
นะครับคือตอนนี้เนี่ยโควิดโอไมครอนสายพันธุ์ย่อย
อืม นะฮะ
BA.4 และ BA.5 เนี่ยเรียกว่าครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ <laughs> ของประเทศไทยไว้ เยอะแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ยอมรับว่าสายพันธุ์ BA.4 และ BA.5 เนี่ย สามารถแพร่เชื้อได้เร็วกว่าเดิม
อืม อืม
นะครับแม้ว่า ในภาพรวมเนี่ยอาการอาจจะไม่มากเมื่อเทียบกับสายพันธุ์เดิมแต่ก็ยังถือว่าเป็นอันตรายอยู่โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่ม
ครับ อืม ครับ
608 ก็คือผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวผู้ที่เป็นหญิงตั้งครรภ์
อืม
และที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอันเนี้ยก็ต้องเชิญชวนกระตุ้นให้ไปฉีดวัคซีน
ครับ
ตามรอบที่คุณหมอแนะนำนะครับซึ่งสายพันธุ์ BA.4 และ BA.5 เนี่ยก็ สามารถหลบภูมิคุ้มกันได้ดี
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มรุนแรงได้ถ้าหากว่าท่านไม่ได้ฉีดวัคซีนและไปติดเชื้อและอยู่ในช่วงที่ภาวะร่างกายอ่อนแอ
อืม อืม อืม
ก็อาจจะมีอาการมากได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการระมัดระวังป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่และไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น
ครับ ฮะ
ตามที่คุณหมอแนะนำ
ใช่
นะหรือว่าบางคนไม่เคยฉีดเลยก็ควรจะไปฉีดเข็ม 1เข็ม2เข็ม3เข็ม4เข็ม5 เขาจะมีระยะเวลาอยู่ว่าห่างกันเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้วัคซีนเนี่ยก็กระจายมาตาม โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลสถานีอนามัยใกล้บ้านแล้ว
ใช่ใช่ ใช่คือแทบจะหอบวัคซีนไปฉีดได้ที่บ้านแล้วอะตอนเนี้ย
ไปฉีดง่าย ใช่ คือท่านติดต่อได้เลย
<laughs> ใช่
อนามัยหรือว่าบางทีก็มาฉีดในตลาดนะคุณหมอเขาฉีดให้
อา ฮะ
โรงพยาบาลอำเภอท่านติดต่อได้เลยตอนนี้ฉีดสะดวกรวดเร็วไม่ต้องรอนานอีกแล้วนะครับเพื่อระมัดระวังแล้วก็ป้องกันโอไมครอนนะฮะถึงแม้ส่วนใหญ่คนที่เป็นเนี่ยจะมีอาการไม่มาก
ครับ อืม อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
อืม
ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน
ใช่ใช่
ก็ประมาทไม่ได้
อืมอืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้วัคซีนเนี่ยมีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามสะดวกอยากฉีดสูตรไหนเนี่ย ตอนนี้มีให้เลือกด้วยนะ
เลือกได้เลยนะ
ว่าอยากได้รับวัคซีนยี่ห้ออะไรอะตอนนี้ขนาดนั้น
คือเขาจะบอกด้วยนะอย่างแถวบ้านผมเนี่ยเวลาจะฉีดเขาบอกว่าเอาวันนี้มีไฟเซอร์นะเอาวันนี้มีแอสตรานะ
อา ครับ
ตรงนี้มีโมเดอร์นานะท่านเลือกได้เลย
เออ มีให้เลือกนะฮะ
ครับ
ทีนี้ ก่อนหน้านี้ Omicron มันเพิ่งระบาดมาเราก็ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่าเอ๊ะมันจะติดแล้ว มีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าล่าสุดมีผลการศึกษาออกมาว่าวัคซีนแต่ละยี่ห้อเนี่ยโดยเฉพาะยี่ห้อที่ประเทศไทยก็ใช้อยู่นะครับแทบทุกยี่ห้อมีการป้องกัน
ครับ
Omicron ได้ใกล้เคียงกันนะครับก็มีการไปสำรวจนะครับทั้ง AstraZeneca Pfizer แล้วก็โมเดอร์นานะครับไม่ใช่มาดอนน่านะมาดอนน่านั่นนักร้องนะครับโมเดอร์นา <laughs> ซึ่ง3ยี่ห้อนี้
ครับ
ประเทศไทยเราก็ใช้อยู่แล้วตอนนี้เหมือนว่าจะใช้เป็นวัคซีนหลักด้วย
ครับ
นะครับทั้ง3ยี่ห้อนี้ถ้าเป็นเข็ม3นะครับจะสามารถป้องกันอาการรุนแรงและเสียชีวิตโดยเฉพาะในกลุ่มเอาทั่วๆไปก่อนกันละกันตั้งแต่อายุ 18 ปีถึง 59 ปีเนี่ย ป้องกันการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยได้ถึง 96% คือแทบ 100% นะนี่นะฮะ
ครับ
ในส่วนของกลุ่ม 608 ล่ะฉีดเข็ม 3 แล้วป้องกันอาการรุนแรงป้องกันเสียชีวิตได้ถึง 97% เกือบ
โอ้ถือว่าสูงนะ
ร้อยทั้งนั้นนะครับนี่อันนี้เข็ม
ครับ
3 นะ ส่วนคนฉีดเข็ม 4 ล่ะที่จะป้องกันการติดเชื้อเนี่ยอันนี้ให้ข้อมูลมาว่าเป็นการป้องกันการติดเชื้อนะครับ AstraZeneca เนี่ยป้องกันการติดเชื้อได้ถึง 73% นะครับสูงทีเดียว
ครับ ครับ
ไฟเซอร์โมเดอร์นาป้องกันการติดเชื้อได้เท่าๆกันอยู่ที่ 71% นะครับต้องเชิญชวนกันแหละครับว่า
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่ม 608 เนี่ยซึ่งอย่างที่พี่ต้นบอกผู้สูงอายุ7กลุ่มโรคเรื้อรังแล้วก็
หญิงตั้งครรภ์
หญิงตั้งครรภ์เนี่ยต้องรีบไปฉีดนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยถ้าสมมติติดเชื้อแล้วร่างกายมันอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติทั่วไปนะครับต้องรีบไปฉีดนะฮะ
ครับก็คือบางคนอาจจะไป มองคนอื่นว่าเฮ้ยเพื่อนเคยติด
อืม
เป็นนิดเดียวไม่เป็นไรอันนั้นร่างกายเขา
ครับ ใช
ร่างกายเรามันไม่เหมือนกันไง
่ ไม่เหมือน
บางคนใช่ไหมบางคนเป็นหนักเลยนะบางคนผมดูแล้วอายุยังไม่เยอะเวลาเป็นหนักก็มี
ฮะ อืมอืม
บางคนอายุเยอะแต่เป็นน้อยก็มี
ฮะ
บางทีเราไม่อาจรู้ได้
บางทีตัวเราบางทีเราไม่รู้เลยบางทีเป็นโรคอะไรอาจจะไม่ได้ไปตรวจสุขภาพประจำปีจะรู้ก็ต่อเมื่อติดโควิดนี่แหละ
ใช่ ใช่ นั่นแหละพอเขาตรวจละเอียด
แล้วไปเข้าโรงพยาบาล บางทีอาจจะไม่รู้เบาหวานไขมันมาจากไหนก็ไม่รู้
มาเลย
ทีนี้แหละน่าจะหนักละ
ทีนี้แหละเพราะฉะนั้นวัคซีนช่วยได้นะวัคซีนและย้ำนะครับว่าทั้ง3ยี่ห้อเนี่ยมีผลการศึกษาในประเทศไทยแล้ว
ช่วยได้ ใช่
นะครับสามารถป้องกันการติดเชื้อและลดความรุนแรงได้อย่างใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ
คือฉีดไว้ดีที่สุด
ครับ
นะครับ ไปดูข่าวดีปิดท้ายวันนี้นะครับคือประเทศไทยตอนนี้ถือว่า
อืม
เรียกว่าเนื้อหอม
เนื้อหอมนะ
นะครับตอนนี้เนี่ยมีต่างชาติเนี่ยก็นิยมเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยในช่วง
ครับ
6 เดือนแรกของปี 65 นี้เนี่ยมีมูลค่าการลงทุนเกือบ
ครับ
70,000 ล้านบาทแล้ว
อืม
ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากปี 64 เกือบ 30,000 ล้านบาท
ครึ่งหนึ่งนะ
คือมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์รายงานการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวก็คือคนต่างชาติในช่วง
ครับ
6 เดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่มกราถึงมิถุนายนปี 65 นะครับมีชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยคิดเป็นเม็ดเงินลงทุนรวมกว่า 69,949 ล้านบาท
ครับ
นะครับมีการจ้างงานคนไทยกว่า 3,164 คนนะครับโดยชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนมากที่สุด
อืม
3 อันดับแรกได้แก่ญี่ปุ่น สิงคโปร์และสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับก็รวมๆกันเกือบ 70,000 ล้านบาทนี่เฉพาะ 6 เดือนแรกของปีนี้
อืม
นะครับซึ่งหากไปเทียบข้อมูลกับปี
ช่วงนี้นะของปีที่แล้ว
64 คือปีที่แล้ว
ครับ
นะครับก็ถือว่ามีผู้ประกอบการชาวต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 20 รายที่มาลงทุนในประเทศไทยมีเม็ดเงินเพิ่มขึ้นถึงเกือบ
ครับ
30,000 ล้านบาท มีการจ้างงานคนไทยเพิ่มขึ้นกว่า 2,000 คน
ครับ
นะครับก็ถือว่า ตอนนี้เนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยดีขึ้นตามลำดับ
ใช่
ทั้งการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว
อืม
ในประเทศไทยนะครับก็ ฝากพี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ย
อ่า
ก็ร่วมด้วยช่วยกันในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี
เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะฮะนะฮะ
นะครับแล้วก็ตลอดทั้งปีนี้นะครับเราเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปก
ครับ
นะครับก็มีชาวต่างชาติเนี่ยทั้งในระดับเจ้าหน้าที่นะระดับผู้บริหาร
อืม
ระดับรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
เดินทางมาประชุมแล้วก็มาศึกษาดูงานในประเทศไทยเนี่ยคือตลอดทั้งปีนี้
ใช่
แล้วก็ระดับผู้นำสุดยอดเนี่ยจะประชุมใหญ่กันที่ประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ
อืม
และเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาตินั้นเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีศักยภาพที่ดี
ครับ
ที่จะเป็นศูนย์กลางในการค้าการลงทุน
ครับ
และการท่องเที่ยว
อืม
นะครับก็ วันนี้หมดเวลาของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับก็ขอบคุณน้องหมีวันนี้มาช่วยจัดรายการนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ